ยอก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 
เนี่ยผมอัดแล้วเนี่ยผมอัดแล้วเนี่ยตอนนี้ผมอัดแล้ว
ดินดิน โอ้โห
ยี่พูดเล่นเองว่ากูจะไม่แก่หรอก
หมู
เฮ้ยผมอัดแล้วผมอัดแล้ว
ป้าทุกคน เอา
เฮ้ยเจอปืนยาด้วยว่ะ
เออได้ลูกซองละได้ลูกซองละได้เวลาไป เดี๋ยวตอนฟังละ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เขาได้สองตัวเขาได้สองตัวได้สอง
ฟังละ
ลืมพูด
ตัว เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ไปตรงนั้น
เฮ้ยพี่ก็จริงเว้ย ได้แล้วเดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริงเดี๋ยวจู
เดี๋ยว
เพื่อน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 
เขาได้สองตัวได้สองตัว
มีตัวเปล่า
เออมีอะไรมีเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งกูจะให้มึงร้องด้วย เพลงในแกมึงฟังด้วย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูร้องให้ฟัง เออ ตอน
เอาเดี๋ยวที่ลองดิ
จำไอ้วันสอบได้ปะ ไอ้วันสอบ กูแม่งเกือบแม่งกูเกือบสอบกูเกือบไม่สอบ
ลูกกระสุนลูกซอง
ไปตรงนั้น
โอเคแม่ง mark ไม่ได้เลยลูกกระสุนลูกซอง
ฮัลโหลพวก มึงขอตองฟองดิ ใครจะตองฟองอ่ะ
ไม่เจอ
มีสองตัวสองตัว
แต่ลูกกระสุนเนี่ยลูกกระสุนเนี่ย
เอา
กระสุนลูกซองเนี่ย
ไปเจอสองตัวพวกไอ้พี่ข้ามไปเจอสองตัว
นะ
พี่สองตัว
เอาเจ้าแม่สองยาวได้กัน
เราเจอตัวไง
เอา
ดูวงก่อน
ไป
ดูวง
มาดิไม่เคยกลัวอยู่ละ
ผมไม่เคยกลัวเดี๋ยวจะแจกคนแรกเลย
ไปตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวจะ
ให้เลย
พูดเล่นพูดเล่นเพื่อนพูดเล่น
มาคนดูเดี๋ยวตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่กับเพื่อนๆนะ
พูดเล่นพูดเล่นเพื่อนจริงพูดเล่นพูดเล่น เพื่อนส่งมาเลยการปล้นส่งเหรียญมา700หยอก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 
เฮ้ยเจอไอ้ปืนนี้ ปืน อะไรนะที่มัน คล้ายๆสไนเอ้ยซองดูอะเจอแล้ว ไอ้ของซองรัวก่อน
ระวังนะ นี่ไม่กลัว
เบอร์หนึ่งนายเจอปืนอะไรนะที่นายบอกว่าเจอเหมือนสไนอ่ะ
มัน
ไอ้
มันเป็นไอ้ปืนที่มัน
ไอ้เราว่า ไอ้
ยิง
เรา
ไอ้นั่นอะ
ฟ้า
ไอ้ที่มันเป็นยิงช้าๆมันมีควันอะแต่มันไม่ใช่สไนอะมัน scope มันไม่ใช่สไนอะ
ไอ้
ไม่เบื่อ
พวกไอ้พวกไอ้จะฟังไอ้ เฮ้ยไอ้ ทุกคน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 ไปเราไปเยี่ยมมองฟ้ากันไปเยี่ยมมองฟ้า
แป๊บ
ไปขึ้นมาเลย
เฮ้ยเบอร์หนึ่งเราไปด้วยเพื่อนเบอร์หนึ่ง
ปาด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 นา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 ปาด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 แล้ว
เบอร์หนึ่งเราไปด้วย เฮ้ยเราขอ
หนึ่งรับเพื่อนก็ดีอยู่ไม่รอเพื่อนเลยอ่ะโอ้ เร็วเบอร์สี่เร็ว อยู่รู้จัก ไอ้ทำไม
มา
เราจะไปเขตทหารกันจะไปเขตทหาร
เฮ้ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยเบอร์หนึ่งขึ้นมาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่ง
อยู่นี่กูมีรถอยู่แล้วรถสะเทือนน้ำสูง
ไปเลยครับเพื่อนๆไปเลยไปเลย
เขตทหารกันได้
เรา
นั่นก้อยไปแล้ว ไป
ไอ้ไปเขตทหารกันดีกว่า
มาเลยคนดู
มาแล้วครับ เอาไปคอ
เฮ้ยตัวมีตัวมีตัวมีตัวสมาธิมีตัว
พบศัตรูแล้ว
หน้ามีตัว
เล่นแม่งเลย
เห็นมั่งเลย
ได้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 
แม่งหลายตัว ไอ้เว้ยเจ็บตายมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่เราจะได้นะ
ชุบได้ชุบได้โอ้โหไม่ชุบอ่ะ
ไม่เอาไลออน เลยตายตายตาย
เฮ้ยเจ็บเจ็บตาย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 
ตายตายตายเอาเพื่อนกู ตายซะ
ตัวหลังตัวหลังมีตัวหลังมีตัว
เฮ้ยเฮ้ยกูได้น้ำหน้าไม้กับซองมาขอซองแป๊บ
เฮ้ยเพื่อนไปชุบก่อนไปชุบก่อน
เฮ้ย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 มันหมดเด้อ
เพื่อนใจเย็นเพื่อนมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งหนีกันไหมหนีกันไหมหนีกันไหม
เอาเฮ้ยเฮ้ย เอามันยิงทะลุไอ้วอลนี่หว่า หนีหนี
บันไลนะคะ
น้องชายไปเลยน้องชายหนีหนีมันมีสันไหมเพื่อน
นี่อยู่นี่อยู่
หนีหนีเพื่อนหนีหนี
ว้าวว้าวนี่คือถ้าเกิดแม่งใช่กับถ้าเกิดกระทะโคลิคิงนี่คือใช่อ่ะ
เพื่อนหนี ไปชุบเรา
เพื่อนเออ
ไปชุบก็ได้นะไปชุบก็ได้ไปชุบเลย
เพื่อนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมีตัว
เฮ้ย ได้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 ซองซองถือซองไว้เลย เปิด
เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบเพื่อนด้านหน้ามีตัว
อ่า เพื่อนพี่เพื่อนพี่เพื่อน
ด้านหน้ามีด้านหน้ามี
โอ้ยไปทางไหนเดียวเนี่ย
เบอร์สามด้านหน้ามี
อ่า
ไปทางไหนก่อนนี่
เฮ้ยมันบวกมันไอคนที่เห็นน่าจะไปบวกกันแล้วมั้ง
เฮ้ยเพื่อนนายไปชุบวงก็ได้นะความจริงอ่ะ
เพื่อนมาดูด้วยตรงไหนตรงนั้นไอ้เขตทหารแม่งมาแม่งเขตอยู่ในทหาร
เออ
แม่ง เออหลังหลังว่าหลังหลัง
ฮะ เชียบหายแล้วเชียบหายแล้วหนีหนีเพื่อน
หลัง
โอเคโอเคโอเค
มันมาแล้ว
โอเคโอเค
หนีเลยเพื่อนหนีหนี
เออนี่อยู่นี่อยู่
หนีก่อนเพื่อนหนีก่อน
บอกได้บอกรถขับได้ มันแค่ไม่มีรถขับแล้ว ถ้าเขาจะชุบถ้าเขาจะชุบนอกวงมันห่างไกลมากเลยห่างกันเลยนะ
อืม
ไปตรงนั้น
เฮ้ยด้านหน้ามีคนชุบกันแล้วเหรอ
เฮ้ยเพื่อนนายไปบวกเลยด้านหน้า
เฮ้ยบวกถ้ามึงต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะถ้าเกิดบวกก็ตายอ่ะไม่แบบไม่
ถ้ามันมีคนชุบแล้วมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆแหละ มันชุบได้ไม่นาน
คือต้องคิดหน้าคิดหลังก่อนคือถ้าเกิดเรา
เฮ้ย เฮ้ย ไอตกคอพอดีเลย
ด้านหน้ามีด้านหน้ามี
ไอวอลอยู่ข้างหน้าลางไม่ดีแน่นอนไอวอลอยู่ข้างหน้านะ
หน้ามีตัวนะ
ลางไม่ดีอีกแล้วครับตอนนี้
ไอวอลอยู่ข้างหน้ามันต้องมีอะไรบวกแน่นอน
ไอ้วอลอย่างนี้ดูตรงนี้น่าจะตัวตึง เดินไปแบบไม่ใช่แม่งอยู่ศพสามศพนี้ไม่เอานะ
ไอ้ที่มันเสียวอ่ะ
เสียวจัดเลยเสียวจัดเลย
จากแล้วสายฝน
ที่ไม่เดี๋ยวเจอคน
เฮ้ยเพื่อนมีตัวขับรถขึ้นบ้านเลย สวย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นซองอัปเกรดเพื่อนเก็บซองอัปเกรดกันเพื่อน
เพื่อนไปเก็บเราเว้ยเฮ้ย
ซองอัปเกรด
แล้วก็เดิน
ซองของ
มี
โอเค
คนมองไม่เห็นแล้วกัน
ไป
ขึ้นบ้านเลยเพื่อนขึ้นบ้านเลย ขึ้นบนบ้านมันมีตัว
มันไปแล้วเปล่ามันไปแล้วเปล่าไปแล้วไปแล้วไปชุบวงไม่ได้แล้วใช่ไหมจังหวะนี้เพราะว่ามันโดนดักเพราะว่ามันโดน
ถ้าไปชุบจริงๆมันก็ต้องอยู่กลางไงพอไปอยู่กลางมันก็จะมีคนมาดักยิงเนี่ยแหละแม่งขนาดวงแค่นี้ 2 25เลย
ท่าเรือ ถ้าเกิดคือถ้าเกิดไปท่าเรือมันก็ไกลใช่ไหมท่าเรือถ้าไม่มีรถไฟอ่ะ
อะไรนี่ก็ใจเหมือนกันนะพี่
มันมีตัวนะระวัง
คือถ้าเกิดไปท่าเรือนะ
ค่ายทหารนะมีตัว
เขตทหารแม่งอยู่เป็นร้อยตัวด้วยครับ
เขตทหารอ่ะคือมันมีที่ซื้อทั้งสองอันเลยแล้วมันก็มีที่ชุบอยู่ด้านหน้าด้วยก็แปลว่าอาจจะมีคนอยู่ด้านหน้าเยอะก็ได้แต่ก็ชุบได้
นั่นไงนั่นไงค่ายทหารนะไปชุบค่ายทหารก็ได้นะหรือไม่ก็ไม่ต้องชุบเลย
ไปตรงนั้น
เอา ไม่ปิดแล้ว
เอาปิดแล้วเหรอ
เออแล้ว
โอ้โหย
ตายแล้ว มันปิดแล้วอ่ะ
เยอะ
หนีเลยเพื่อนหนีเลยไม่ต้องชุบแล้วหนีไปเลย
หยุด
คือตอนนี้คือแนะนำเน้นแคมป์ก่อนก็ได้แคมป์เออแคมป์หาที่แคมป์มันลง
มีตัวเปิดคลัง
อย่างแรก
ไปตรงนั้น
แสง มีตัวเปิดคลังแสง
ว่าไม่ต้องไปเก็บไว้ดอกเออ
แล้ว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเห็นแล้วเหรอ
มันไม่ติดแล้วว่าวะ
เฮ้ยเพื่อนระวังซองเลยซองเลย
มันมาใกล้ขนาดนี้ชิบหายแล้ว
โอ้โหได้บอกแล้วนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ย
เดี๋ยว โอ้ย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 เจ็บเจ็บเบี้ยตายตาย
ไม่เป็นไร
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห-10โอ้โห